สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ค่ะ และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลัก แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนา ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงแต่ละลัคนาราศีเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ การเงิน การทอง และความสำเร็จค่ะ ว่าแต่ละลัคนาราศีในระยะนี้เหมาะกับการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคหรือไม่ และมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโต เงินฟลุกฟลุกหรือความสำเร็จทางด้านต่างๆหรือไม่ สมัยก็ต้องขออธิบายคำว่าโชคลาภในทางโหราศาสตร์ให้ทราบกันก่อนนะคะ สำหรับโชคลาภในทางโหราศาสตร์นั้นเป็นไปได้หลากหลายประการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงินฟลุกฟลุกเงินจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ความสำเร็จหรือการเกื้อกูลสนับสนุนจากคนรอบข้าง เรื่องที่น่ายินดี ข่าวดี หรือแม้แต่เป็นโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ มีเกณฑ์หายป่วยหายไข้ มีเกณฑ์ที่จะฟื้นฟู รักษาเนื้อรักษาตัวได้ดี ทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นโชคลาภของทางโหราศาสตร์ไทยค่ะเรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ว่าแต่ละลัคนาราศีจะมีเรื่องราวของโชคลาภและจะมีสิ่งใดมากระตุ้นให้เกิดโชคลาภอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคำพยากรณ์โดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะดวงชะตาของคุณถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ประตูโชคประตูบุญได้เปิดกว้าง และมีโอกาสที่จะได้รับอิทธิพลจากดาวหลายดวง ที่ทำการโคจรเข้ามาสถิตเกื้อกูลดวงชะตาของคุณค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์มีโอกาสที่จะเกิดโชคเกิดลาภเข้ามาในดวงชะตา ซึ่งโชคลาภที่คุณจะได้รับนั้น ไม่อยากจะให้คุณมองไปถึงแค่เรื่องเงินเงินทองทอง หรือโชคลาภจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเพียงอย่างเดียวนะคะ อยากจะให้คุณพิจารณาให้รอบด้านไม่ว่าจะเป็นโชคลาภจากการทำงาน มีความสำเร็จมีความก้าวหน้า หรืออาจจะเป็นการได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง นี่ก็ถือว่าเป็นโชคลาภที่ดีต่อตัวคุณค่ะ บางคนที่ทำการค้าการขายมีธุรกิจมีกิจการเป็นของตัวเอง ก็จะมีโชคลาภทางด้านการทำธุรกิจ มีโชคลาภในด้านการค้าการขายเข้ามา มีคนบอกปากต่อปาก หรือมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาอุดหนุนก็เป็นไปได้และชาวสิงห์บางคนก็อาจจะมีโชคลาภในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ ได้คนที่จิตใจดีมาเป็นแฟน ได้เจอคนที่ถูกใจ ได้เจอคนที่ศีลเสมอกัน มาอาศัย มาใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะเน้นพยากรณ์ดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภในช่วงวันที่หนึ่งมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่ามีสิ่งใดบ้างที่จะกระตุ้นให้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ได้ประสบพบเจอกับโชคลาภมากที่สุดซึ่งสมัยเองก็ได้รวบรวมมาสามเรื่องราวด้วยกันสามเรื่องราวที่จะกระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ได้ประสบพบเจอกับโชคลาภเรื่องแรกนั่นก็คือชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากคนเพศหญิงค่ะถ้าจะเรียกว่านารีอุปถัมภ์ก็ไม่ผิดแปลกอะไรชาวสิงห์หลายๆคนหลายๆท่านมักจะได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลที่เป็นเพศหญิงไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานที่เป็นเพศหญิงลูกน้องบริวารที่เป็นเพศหญิงคุณแม่พี่สาวคุณน้าหรือถ้าใครที่ทำธุรกิจกิจการก็อาจจะมีลูกค้าที่เป็นเพศหญิงเข้ามาอุดหนุนเข้ามาใช้บริการงานของคุณมากขึ้นค่ะช่วงนี้การเจรจาการติดต่อหรือการร้องขอขอความช่วยเหลือจากใครถ้าเลือกได้ก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เข้าหาคนเพศหญิงมากกว่าคนเพศชายค่ะคุณมักจะได้รับการช่วยเหลือมักจะได้รับการแนะนำและมักจะได้รับสิ่งดีๆจากคนเพศหญิงเข้ามา ชาวลัคนาราศีสิงห์คะนอกจากคนเพศหญิงแล้วนะคะก็อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวเมียสัตว์เลี้ยงที่เป็นเพศเมียก็ได้นะคะมีโอกาสที่จะให้โชคให้ลาภแก่ตัวคุณชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่เลี้ยงสัตว์อย่างเช่นน้องหมาน้องแมวมีเกณฑ์ที่สัตว์เลี้ยงของคุณที่เป็นตัวเมียหรือเป็นเพศเมียนั้นจะให้โชคให้ลาภค่ะอย่างเช่นชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะให้คนเพศหญิงหยิบฉลากให้หรือให้สัตว์เลี้ยงหยิบฉลากให้ถ้าเกิดว่าทำได้นะคะก็มีโอกาสที่จะได้รับโชครับลาภเข้ามาไม่พอเท่านั้นค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่มีบริวารลูกน้องคนใกล้ตัวที่เป็นผู้หญิงก็มักจะได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนมามากกว่าลูกน้องบริวารที่เป็นเพศชายค่ะ ลำดับต่อมานะคะชาวลัคนาราศีสิงห์สิ่งที่จะกระตุ้นให้คุณมีโชคมีลาภในระยะนี้ในช่วงวันที่หนึ่งมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือเรื่องของความกตัญญูค่ะสมัยมองว่าเรื่องนี้จะกระตุ้นให้เกิดโชคเกิดลาภก้อนใหญ่ได้มากเลยทีเดียวชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่อาศัยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่หรืออาศัยอยู่ร่วมกันกับผู้มีพระคุณช่วงนี้นะคะการทำดีกับท่านไม่ว่าจะเป็นการพูดจาด้วยดีๆไม่ใช้อารมณ์ไม่ใช้ความโมโหโทโสหรือการเลี้ยงดูปรนนิบัติท่านเป็นอย่างดีก็จะกระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีโชคมีลาภค่ะและสมัยเองก็ไม่ได้หมายความว่าชาวสิงห์คุณจะต้องคอยปรนนิบัติรับใช้ใกล้ชิดแบบไม่ละสายตาแบบนั้นมันก็ไม่ใช่นะคะเพียงแต่ว่าถ้าหากเราอยู่บ้านเดียวกันกับท่านก็ให้ปฏิบัติตัวดีๆกับท่านพูดจาดีๆกับท่านทำสิ่งที่ดีทำสิ่งที่เหมาะสมถามไถ่สารทุกข์สุขดิบพาท่านไปทานข้าวหรือในยามที่ท่านเจ็บป่วยไม่สบายก็พาท่านไปหาหมอ รับอยู่รับยาลักษณะนี้เป็นต้นค่ะ การปฏิบัติต่อผู้มีพระคุณในลักษณะนี้ก็จะช่วยเกื้อกูลดวงชะตาเป็นอย่างดีที่สุดค่ะ ส่วนท่านใดที่ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่กับผู้มีพระคุณนะคะการปฏิบัติของคุณอาจจะเป็นในลักษณะของการโทรหาการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบการส่งเงินส่งทองไปให้ใช้ตามความเหมาะสมตามกำลังของคุณหรือถ้ามีเวลาว่างก็เดินทางกลับบ้านไปเยี่ยมเยียนท่านบ้างไม่ปล่อยปละละเลยอย่าปล่อยให้ท่านโดดเดี่ยวโทรหาคุยกันเป็นระยะระยะสิ่งดีๆเหล่านี้ก็จะทำให้จิตใจของผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือหรือคนที่มีพระคุณต่อคุณใจชื้นขึ้นมาค่ะและชาวลัคนาราศีสิงห์คะคุณไม่จำเป็นต้องมองหาการปฏิบัติดีต่อคนอื่นหากคุณยังไม่ได้ปฏิบัติดีต่อพ่อแม่ของคุณหรือต่อผู้มีพระคุณของคุณค่ะ เมื่อคุณปฏิบัติได้แบบนี้แล้วโชคลาภก็จะไม่ออกไกลจากตัวคุณอย่างแน่นอนชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่คิดดีทำดีประพฤติดีสิ่งดีๆเหล่านี้จะคอยเป็นแรงเกื้อหนุนและผลักดันดวงชะตาของคุณให้ประสบพบเจอกับเรื่องราวของความสำเร็จค่ะ ลำดับต่อมาลำดับที่สามชาวลัคนาราศีสิงห์คะสิ่งที่จะเข้ามากระตุ้นดวงชะตาของคุณให้ได้ประสบพบเจอกับโชคลาภในระยะนี้นั่นก็คือเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่มีการสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำมีการทำบุญทำทานตักบาตรยามเช้าเป็นประจำคุณมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ได้เดินทางไปตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามโบสถ์หรือสถานที่ที่ผู้คนเคารพนับถือชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านนั้นจะสามารถมีเซนส์มีลางสังหรณ์มีจิตใจที่สื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มีเรื่องของความเชื่อมีเรื่องของการนับถือชาวสิงห์ก็อาจจะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั้นๆก็เป็นไปได้ค่ะ และชาวลัคนาราศีสิงห์บางคนบางท่านที่มีบรรพบุรุษที่ได้ล่วงลับไปแล้วในระยะนี้หากได้ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษเจ้ากรรมนายเวรหรือเทวดารักษาตัวก็มีโอกาสที่จะได้บุญกุศลได้โชคได้ลาภจากเทวดาจากนางฟ้าที่คอยปกปักรักษาตัวคุณค่ะ สิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็นอย่ามองข้ามไปนะคะช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์เหมือนมีจิตใจที่สื่อกับสิ่งเหล่านี้ได้บางคนอาจจะสื่อได้จากรูปแบบของความฝันบางคนอาจจะสื่อได้จากการมีเซนส์มีลางสังหรณ์บางคนอาจจะสื่อได้จากการบูชาค่ะเหมือนมีอะไรมาเตือนเหมือนมีอะไรมากระซิบหรืออาจจะมีสัญญาณบางอย่างที่คอยมากระตุ้นชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าไม่ควรตัดสินใจแบบนั้นแบบนี้ควรทำอย่างนั้นอย่างนี้ลักษณะนี้จะเกิดกับชาวสิงห์ท่านที่ทำบุญทำทานหรือสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านที่ทำบุญตักบาตรเป็นประจำจะเกิดอานุภาพเกิดพลังงานที่ดีต่อตัวคุณอุปสรรคสิ่งกีดขวางจะลดน้อยถอยลงค่ะเทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณจะคอยเกื้อหนุนและคอยปกปักรักษาตัวคุณส่งผลทำให้คุณมีเซนส์มีลางสังหรณ์หรือมีการฝันแปลกๆเกิดขึ้นได้ดังนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ในระยะวันที่หนึ่งมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณลองหาโอกาสในการทำบุญทำทานหรือไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรืออาจจะมีการเช็ดทำความสะอาดสิ่งที่คุณบูชาสิ่งที่คุณนับถืออยู่ก็เป็นไปได้ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นจะอวยพรอวยชัยให้กับคุณ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าประการใดบ้างที่จะกระตุ้นให้คุณได้เจอกับโชคลาภมากที่สุดในช่วงวันที่หนึ่งมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวสิงห์ท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้เทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้ได้ประสบพบเจอกับโชคลาภวาสนาและเรื่องราวดีๆในชีวิตค่ะคร่าวๆเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ